สวัสดีครับพบกับ YONJUNG channel นะครับ วันนี้เราจะมาสอนน้องปุ้ยขับรถนะครับ นี่บริเวณบ้านหลังนี้นะครับ ตอนนี้เราจะ สอนอ่าขับรถให้กับน้องปุ้ยนะครับซึ่ง แกก็ขับเป็นมาบ้างแล้วครับ แต่ว่า รื้อฟื้นความจำนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะได้ซื้อรถใหม่นะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวตอนนี้อ่าคนขับรออยู่ข้างในแล้วครับ อันนี้เราเป็นผู้โดยสารนะครับ วันนี้ อ่าอันนี้เรา สอนน้องปุ้ยขับรถนะครับ ซึ่งเป็นมาแล้ว แต่ว่ารื้อฟื้นความจำนิดหน่อยนะครับ
ครับ
เอาไปยังไงตอนนี้ ตอนนี้
ตอนนี้นะฮะ
อันนี้ใส่
เราจะเดินหน้าก่อน
เดินหน้านี่เกียร์อะไรนะ เกียร์ดีเหรอ
เกียร์ดี ดีเดิน
อ่า ดีเดินเออจำไว้
ใช่เหรอ
อันนี้
เอาไปแล้ว เอาไปแล้ว ดูกันนะฮะ ดูกันนะฮะ
นี่ครับนี่เป็น เดี๋ยวผมจะเปิดเอ่อเป็นโรงเรียนสอนขับรถนะครับ ตรงนี้ นี่ขับรถได้
อันนี้สิบ สิบเอ็ดปี ไม่ได้ขับรถนะคะ
ไม่ได้ขับรถกี่ปีนะ
สิบเอ็ดปี
ตอนนี้รีฟื้นความจำนะ
เลยพ้นความจำก่อน
ไปฟื้นเรื่องเลนด้วยขับเลนขวานะครับ นี่พวงมาลัยขวานะครับไอ้พวงมาลัยซ้ายไม่ขวาแต่ต้องขับเลนขวา บ้านเราพวงมาลัยขวา ต้องขับเลนซ้ายอ่า
ซ้าย
อันนี้เป็นการขับรถไปดูดูไปข้างหน้านี่ โอ้ยคล่องแล้วเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อรถใหม่เลย
วันนี้ซื้อเลย
พรุ่งนี้ซื้อเลยขับได้เลย ใบขับขี่มี
แต่ไม่ได้ครับ
สบายใจแต่ไม่ได้ขับเสียเวลา
เสียเวลาไปครับ
นี่นี่นี่ โอ้ยคล่องไว้ นี่ อีกรอบหนึ่งจะให้ออกถนนแล้วนะรอบหน้านี่ จริงๆออกถนนก็ได้อยู่ถ้าถอยถอยคล่องนะ นี่ครับนี่ครับนี่ครับไปแล้วครับ นี่ อันนี้อันนี้ข้างหน้าเราเป็นถนนใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราก็ ยังไม่กล้าออกไปนะครับ ตอนนี้เอาข้างในบ้านก่อน
เอากันในบ้านก่อน
เพราะว่าไอ้ไอ้ผู้โดยสารที่คนสอนเนี่ยยังไม่มีใบขับขี่ <laughs> ถ้าผมมีใบขับขี่ไม่ไรก็โอเค
เดี๋ยวกันนี่เราจะทำการแบบว่าเปลี่ยนด้านบ้าง
เปลี่ยนด้านเป็นด้านอ่าเราเลนขวาใช่ไหม
อ่า เอาเลนด้านนี้บ้าง
เลนขวาขวา
ฟ้า
หน้าสื่อหมาขี้ล้อครับเนี่ย <laughs> ต้องซื้อรถคันใหญ่หน่อยเนอะขอตัวเก่าด้วย แบ่งเขาได้ไปสามโคบเลย
นี่นะ
กันเขาเลนเลนเขาเลนนี่
นี่เขาก็เลน เลนด้านนี้ เขาก็ไปเลนเออเขาก็ไปเลนด้านนี้กันเนาะเลนด้านในหน่อย
เลนในไปกันแล้วถ้าเลนปุ่นมันเป็นเลนบ้านเขาอ่า ต้องเลนบ่ฮิบ่ฮิหัว
อืม
รถถนนเรียมซีเลน เนี่ยเอาส่องแคบๆแค่
ช่องแคบมะละกา โอ้จะใครงามเนาะ
อะไรตัดมันเจ้าเนี่ย
ต้นอะไรอย่างนี้มะกรูด
มาขุด
ยังไม่เย่แล้วอ่ะ
ไงแล้ว ฝนตกมัน
ของบ้านเปิดแค่ได้ไง นี่หลอดไปร้านได้ก่อน
อันนี้จริงๆก็ได้อยู่ทั้งเพศก็ได้พอสังกะสีให้มัน
ไม่ได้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  เด็กกลัว กลัวสังกะสีมันบาด
พอสังกะสีแล้วมันจนต้นไม้ให้นะ
เออเนาะ
เออลืมเปิดไฟเลี้ยวก่อนห้องเลี้ยวขวามันได้เปิดสักเตียนะ
เออ แต่ ฟ้า
ถ้ารถน้อยแต่บอกว่า มั่นใจรถน้อย
นี่กัน เราจะลอง จำกัดมองไปนี่ นั่นต้นไม้ไม่เอา ต้นไม้ไม่ต้องจอด
เพิ่นเพิ่นบ่ชอบพออันนี้เพิ่นหลงเป็นฟอซ้ายขวาเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ขวา
ซ้ายขวาก็ทั้งซ้ายอันนี้ทั้งหลังมันก็พอทั้งหลังน้อยทั้งซ้ายขวา
อืม มันจะไม่เอา
อันนี้มันจะเบี้ยวก่อน
ชิดก็อ๋อ ไอ้
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปทางนั้นเขาก็ถอยถอยให้มันชิดหัวดีกว่าไป ไป
ไหน
เลี้ยวโค้งไปอันหลังก็ถอยให้มันตรงหัวนะ
อ๋อโอเค
หน้าไปหันก่อนหน้าซุกไปหาเขาก่อน
เดี๋ยวกันต้องพี่กัน ต้องหน้าซุกไปที่เขาอีกอะ
ที่ ที่เอที่ไฟเทนเออเข้าไปอันแล้วก็โก้งเอาตั้งนอกไปกะ ให้มันให้มันโกนมันบิดออกไปน่ะให้โกนบิดเข้าไปหาหัวกะ
คือมันออกไปต้อง เดี๋ยวกัน
เออไปจานก็ได้ละเอาขอมาหน้ามาปุ่งเขาได้
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเอามาใหม่
นี่มันไก่ไปนะมันเขาก็เอาใกล้ๆเอาสวดใกล้ๆหน่อยแล้วก็เอาหน้าออกมานะ
เอา
เออสวดไปก่อน สวดไปที่สวดใส่รถเปิ่นนะ
ซึ่งมาเทียบมันต้องเทียบเคียงรถมันเหรอ
สวด อืม
เออเทียบเคียงรถเสร็จปั๊บ
มาเคียงอะเอาหัวออกด้านนอกไปเลยถ้ามันอันก้นมันจะแบดเข้า
อ๋อ นี่
ถ้าเอาเคียงรถนะก้นแบดเข้ายากเพราะเตี่ยมันไม่ไม่แคบ
แล้วก็ถอยเข้าสุดๆเลยอ่ะ
อ่า อ้าวไปสุดๆก่อนสุดๆก่อนพอก้นมันถ้าก้นมันจะจนจะจะเข้าตีแล้วก็เขาก็หมุนคืนกะ ก้นมันยังเข้าตีก็นี่หมุนคืนเลยหมุนคืนไปก่อนอ่าอันก็ ถ้ามันคืนล่ำเขาก็เอาต้องคืนหนักเด็กอะเราก็ต้องหมุนไปเรื่อยๆกัน นั่นแหละแล้วก็เอาก็หมุนไปต้องเอากุนเข้าไปทำน้อยกัน ถ้ามันมาเข้าตีเขาก็หมุนขึ้นมาหมุนขึ้นตีกันเดียวมันหักลำ
ยังไง
อ่า ถอยเข้าไปเออเข้าไปน้ำน้อยเลย อันนี้มันจะ ถอยไปถอยไป เพราะว่าอันนี้มันจะเขาจะเขาจะไปตั้งนานนักมันจะได้เพราะว่ารถมันตั้งน้ำอยู่อ่ะรถกันนายนะ เขาต้องถอยให้มันได้ตั้งหลังสุดๆนั่นน่ะ ไอ้แล้วหมุนเข้าไปให้ล้อมันตรงกันไปทุกปุ่น ถอยไปหน่อย
ไปนี่
ถอยเขาเข้าเข้าเลยกัน สมมติเขาเข้าข้างเดียวได้เนี่ย เขามันต้องไปเดินหน้าเนี่ย เออนั่นหมุนขึ้นหมุนขึ้นเออเข้าข้างเดียวได้ยี่นี่ นี่แล้วเข้าแล้วฮะก็ อ่านั่นน่ะ
อ่า
หน้าไปเห็นน้อยหนึ่ง หน้าเข้าหันโอ๊บปอปอปอขึ้นมาแน่น เอาเข้าหนักเขาจะออกมาได้ เนี่ยตัวตัวเขานะอ่า
อ่าเดิน
นี่ไปได้ละนี่เหรอ
ทำนี่ โอ้ย
เอา
น่า
ต้องหมุนมันตรงนี้ฝนบตก ฝนตก <laughs> ถ้าฝนตกแบบก็ใส่มันปั้นน้ำฝนนะ
สีจะลำไส้แล้วก็จะแบบ
เปิ่น เปิ่นมันมันเนี่ยแล้วเป็นตกใจเปิ่นกดไว้เรื่อยละ
เอาว่าจะลองรถหน้าเหรอ รถหน้าจะเป็นจะได้พ่อง
หน้านี่ผมเยอะ
บางครั้งนะเปิ้นขับแล้วมันมีความรู้สึกแบบ เขาถ้าเขานับเอามองแต่ด้านนี้น่ะแล้วด้านนั้นน้อยน่ะ
บอกถ้าด้านนั้นถ้ามันเข้าได้เนี่ยเขาต้องกะแต่กะว่าช่องนี้รถเปิดเข้าได้ก็รถถ้ารถเข้าได้นะ
อืม
ถ้าช่องเขาเนี่ยมันเหลือสักน้อยแต่อีเนี่ยเหลือสักสองสามนิ้วนี่นะเข้าได้แล้วนะตัวเฟ่บ่จีจน
อ๋อก็สบายเลย
อ่า ก็เหมือนเขาขับอันกลางถนนเหมือนกันเขาอยู่ อยู่เลนกลางเออเขาอยู่เลนขวามันก็
อืม
เขาพอเส้นกลางนะถ้าล้อเขาไต่เส้นกลางนะตั้งเพศมันไปจะจน
อ๋อ
นอกจากมีรถทีบข้างถนนเขาปล่อยเป็นแห้งน้อยนะ
อืม
นอกมันก็จะลงห้องถนนมันจะทำมาจับรถแล้วนะ ยังตัวเขาเนี่ยตัวนี้ก็พอพ่องไม่จะว่าพอพ่อยเลยเนาะ
อืม
อันนี้ตัวกลมกลมลำ แต่บอกมันมีนี่อันหนึ่ง ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อน เออนั่น
ได้กัน
ไม่ได้อ่าอ่า
มันได้สิ
ลองดู อ่าตัวถ้าตัวพอทั้งของฟังตัวมันอะตัวเฟรมมีปัญหาถ้ามันเข้าได้นะ
นี่
โหนี่มันกว้างอันนี้ละไป ไปนี่ก็ได้อ่ะ
แล้วหูหูจะได้หูจะได้จะได้ว่าว่าแบบ ด้านหน้าเขา ด้านหน้าเขามันแบบใกล้หรือไม่ใกล้เนี่ย
เอ่อแล้วอันนี้แล้วแล้วแต่พิจารณาของเขาเขาอัน คิดเอาเองเขาก็พอหั่น ก่อยๆขยึกขยึกขึ้นไปหน่อยก่อยขึ้นขึ้นไปตอนนี้มันใกล้รถมันต้องหยัด <laughs> นี่นะแต่นี่ก็ถ้า
อ่ะไป
ถ้าเขาถ้าตัวซื้อตัวจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหน้าทั้งหลังก็มีรถรุ่นใหม่เดียวนี่ทำไกลกับปิ๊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 บตัวหลังกับปิ๊บปิ๊บปิ๊บมันไดหมดอะ มันต้องมองมันนั่น
อ้าว
อ่า
thank you เออเข้าตาเว้ยอันนี้จอดนี่ได้พอดีเลย พอสั่งโอ้เปิดมาเต้ยหอมนี่กับมันเป็นเรื่องง่าย
ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับการขับรถตอนนี้จะไปลองรถนะจ๊ะนะครับ อันนี้รถ
โอ้มันบอกป้อนลอกอ่ะ
รถมินิของนะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อน
นะครับ
นี่เนาะ
โอ้มันต้องดียังไงจ๊ะ ปีตึ้งปีตึ้ง
อันนี้ก็จะขับรถกันนี่ออกไป ครับ ผมว่า
สมบัติ
รถมันใหญ่คนมันใหญ่กว่ารถนะครับตอนนี้ <laughs>
น่าหมดขึ้นรถมึงว่ะ
ไปรถมันหวานล่ำนะกะ
ขนมอยู่ในรถนี่
มันเมะเข้าไม้ป่ามัน
ติดเหยียบไปแล้ว
<laughs> หวานเดี๋ยวนั้นอันนี้ขึ้นหมดแล้ว
เอาต้องช่วยผมตัวอันนี้
สงสัยจะจูจีกันมาสุดทางรถกันนี่นะ
คนเด็กมันค่ะ
เพราะว่าสังเกตด้วยกันหมดขึ้นหรือบ่ขึ้นนะรถได้ กูได้ที่ว่าทะเลาะกันมานี่หมดจะขึ้น อันนี้ก็เป็น
เอาไปติดละ
คนเชียงใหม่นะครับคนเชียงใหม่ไข่หอยนี่ครับ
เอาไปติดละ
อันนี้อย่างก็น่าอะไรอย่างวะ
อย่างผม
อันนี้อย่าง
นั่นนี่แกไปไหน
อ่ะ ใช่เหรอ
ตอนนี้เอ่อ กำลังลองรถมินินะครับซื้อมาใหม่นะครับของน้องนะจ๊ะ นี่ครับ เจ้าของรถอยู่นี่ครับ อันนี้เจ้าของรถเหมือนกันครับน้องรถอ่า
ตกตูด นะฮักได้ว่ารถไข่นี่
อ่า คนหนังข้างอ่ะน่า ไอ้เจ้าของมันก็บ่ตได้อ่านอ่านอ่ะ
ตะมูตะมีเนาะ
สมมติสมมติ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับการสอนขับรถเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้านี้จะมีการทำอาหารเราจะมีเมนูอะไรมั่งเดี๋ยวคอยติดตามนะครับวันนี้มีปาร์ตี้ครับวันนี้ วันนี้จะมีปาร์ตี้แขกเดี๋ยวก็จะมาวันนี้ happy birthday ของน้อง อ่าพุกกี้แล้วน้องโบนัสนะครับอ่าเด็กที่ร้านนะครับ ปาร์ตี้กันที่นี่ เดี๋ยวเย็นๆจะมีร้องคาราโอเกะด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ ล่ำลาบรรยากาศนี้ไปก่อนนะครับ แบบร้อนๆนะครับบ๊ายบาย